ที่นี่มีตัวเด็ดอะไรบ้างของสวนเลยครับ
เนี่ยกำลังตั้งอยู่ฮะตับปลาทะเลฮะ
ตับปลาทะเลในฐานะที่เป็นจังหวัดระยองจังหวัดชายทะเลก็ต้องมีตับที่เกี่ยวกับปลาทะเล
ครับ ครับตอนนี้ปลาฉลามเสือ
โอ้โหปลาฉลามเสือนะมันปลาฉลามเสือก็จะมีลายตามตัวเขาเหมือนกัน สวยงามดุดันอันนี้ก็หูช้างไหมครับ
อันนี้หูช้างแม่นี้ให้ลูกดกมากนะครับ
โหเนี่ยแอบอย่างเงี้ยมีอย่างเงี้ยดูสิ
ครับ ครับ ครับล่าสุดนี้ขายไปหน่อหนึ่งหน่อละแสน
โอ้โห
อันนี้เป็นมะขามแดงที่เราหามาปลูกที่สวนเนาะอันนี้เป็นลักษณะว่าออกมา
มันแดงตั้งแต่เด็กเลยนะโอ้เฮ้ยแล้วรสชาติเป็นไงฮะ
เปรี้ยวครับ
เจ๋งมากเลยหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทิม แต่กล้วยด่างต้นนี้เนี่ยมูลค่า10 ล้านนะครับผม ซึ่งเป็นกล้วยที่เป็นข่าวฮือฮาอยู่พักหนึ่งนะครับผมกับการซื้อขายแบบออกสื่อแล้วคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าไอ้มันคือการปั่นกระแสหรือเปล่า
อ๋อเฉยๆครับเพราะว่าหนึ่งเขาไม่รู้ เพราะคนกลุ่มในกล้วยแดงอินโดเนี่ยอยู่เขารู้หมดว่าเราซื้อขายจริง
รู้หมด
เมืองเกาะเกร็ดอะที่ผมบีบเข้ามามันจะมีสีนี้เหมือนบอลเงิน
ออกเงิน
ให้เขาลงหัว
นะและ ลงหัวนี่ก็คือใบจะหายหมด
ใบจะไม่สวยแล้วเขาจะไปเลี้ยงหัวหัวก็จะใหญ่ขึ้น
ใบจะน้อยๆเพื่อให้ได้หัวที่สมบูรณ์แล้วก็
ครับ
ผ่าทำจำนวน
ที่ต้น10 ล้านเนี่ยที่ซื้อมาเพราะถ้าเขาออกหน่อได้30หน่อ
ต่อปี
ต่อปีผมขายแค่หน่อละล้านผมก็ได้30 ล้าน
จริงถ้าผ่าชิ้นเล็กอะเวลาปลูกขึ้นมาใหม่จะมีใบเบี้ยเล็กจะขึ้นง่ายกว่า
แล้วอาจารย์ปอบอกว่าเราสามารถปลดหนี้
ปลดหนี้ภายใน1 เดือนกับ2 อาทิตย์
เท่าไหร่ตอนนั้น
เกือบล้าน
เป็นเมตรแล้วอ่ะ
การปลูกบัวกระด้งต้องไม่มีปลานะครับ
เอ้า
ถ้ามีปลานิลจบเลยนะครับ
มันกินใบเหรอฮะ
ครับกินหมดเลยสวนเราจะเป็นศูนย์การเรียนรู้เนาะให้เปรียบเทียบให้เห็นว่าในเป็นไงเห็นเขาว่าเหมือนกล้วยเป็นกล้วยไวอาก้า
อ๋อหมายถึงกินแล้วแบบว่า
กินแล้วแบบสมรรถภาพ
เพิ่มสมรรถภาพ
ทางเพศผู้ชาย
ต้นนี้เป็นหน่อแรกๆเป็นหน่อพี่น้องกับที่ผมซื้อต้นละ 85,000 ผมก็ยังไม่ลืมเขาเพราะว่าเขาสามารถตั้งรายได้ได้เอามาเลี้ยงไว้2หน่อเพื่อเป็นการเริ่มต้นของเรานะ
ไม่ลืมก้าวแรกของเราอ่ะเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ปลาสิงโตเขาจะอัปลักษณ์แบบนี้ใบยุกยิกยุกยิก
นี่คือมันเป็นความแปลกที่เป็นเสน่ห์กลายเป็นเสน่ห์ประจำตัวของเขา
ใบเขาจะไม่ซ้ำกันนะ
แล้วก็ถูขึ้นทีเดียวเป็นอันว่าเสร็จใส่พอประมาณครับ
ไม่ต้องอัดแน่นด้วย
ครับอย่างเงี้ยแล้วก็วางนะครับแล้วกบคุณวุฒิจะไปกดอย่างนี้ไม่ได้อย่างเงี้ย
อะไรเงี้ย ไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ผิด
คือมันแน่นเกิน ทิ้ง
ตาย
ครับ
ไม้เด็ด